แล้วก็เดี๋ยวไปทำแก้วใหม่ให้ลูกค้า
สวัสดีครับผม มาครับวันนี้ครับทอดปลานิลครับ มีพริกแล้วครับน่ากินไหมครับนี่ครับอีกสองตัว ปลานิลนี่มาไกลนะครับ มาจากบ้านแพ้ว <laughs> มาเป็นอาหารให้คนนนทบุรี เดือดเดือดเดือด
แกงส้มน้ำเดียว
น่ากินไหมครับร้อนๆเลยร้อนๆเลย พริกอีกรอบหนึ่ง จะได้กรอบๆเดี๋ยวไปทำแกงส้มด้วยครับรอติดตามดูนะครับ